เมนูเนี้ยอย่างจันทร์ถึงศุกร์อย่างวันนี้เราคุยกันวันจันทร์เนาะจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะทำไว้สัก สิบสี่ สิบห้า อย่าง เราใช้เกรดดีอย่างที่ร้าน สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ ใช้อยู่แล้วยืนพื้นก็จะมีไข่พะโล้แต่ตัวเนี้ยคือ signature ที่นี่เหมือนกัน อันนี้คือเบอร์หนึ่งพะแนงหมูเบอร์สองก็จะเป็นหลนเต้าเจี้ยวหมูสับเบอร์สามก็จะเป็นพริกเผาไก่ที่เนี่ยเฮียตั้มแกงสิบบาทปทุมเนี่ยเขาจะคิดเมนูใหม่ๆอย่างวันนี้พี่ก็คิดเมนูใหม่ขึ้นมาเป็นแกงแกงเผ็ดเป็ดย่างมันก็จะไปเรื่อยๆพี่ก็จะนำเสนอเมนูออกมาสามสัปดาห์ออกเมนูนึงหรือหนึ่งเดือนออกเมนูนึงอย่างเงี้ยหรือวันไหนขยันหน่อยก็ ออกบ่อย ถ้าใครอยากมีอาชีพทำข้าวแกงอย่างพี่เนี่ยสิบบาทอย่างเงี้ยถามว่าเฮ้ยทำไมมีกำไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาเรียนกันเพราะว่าตัวเนี้ยเขาเอาไปก็ได้ติดตัวตลอดชีวิตมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันสองวันเขาเอาไปทำอาชีพได้ต่อยอดบอกกล่าวได้สมมติว่าเขาเป็นแล้วเขาก็สามารถสอนต่อสอนต่อได้ทุกอาชีพสำเร็จได้หมดขอให้ตั้งใจและลงมือทำคือคือพี่คิดอย่างนี้ พี่จะลงมือทำลงมือทำถ้ายังไม่